นี่ก็คือช่วงที่สองของรายการตีสิบเดย์ครับล้วงเรื่องเล่าท่านผู้ชมฮะ ถ้ามีเงิน หนึ่งแสนบาทและต้องการเที่ยวรอบโลก จะทำได้หรือไม่ และคิดว่าถ้าจะทำคิดว่าไปได้ไกลแค่ไหนถามแค่นี้ก่อน แต่จริงๆมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งฮะเป็นคนไทยครับเขาพิสูจน์ว่าเงิน หนึ่งแสนบาทพาเขาเดินทางไปถึง ยี่สิบ ประเทศได้นะ ยี่สิบ ประเทศนี่ไม่ใช่ในทวีปเดียวนะสามทวีปครับและที่สำคัญเขาขึ้นเครื่องบินแค่ครั้งเดียว เหลือเชื่อไหมฮะการผจญภัยรอบโลกในครั้งนี้เขาเจอประสบการณ์ชีวิตมากมายทั้งเสี่ยงตาย และเจอเรื่องเหลือเชื่อแบบคาดไม่ถึง วันนี้เราจะมาย้อนการเดินทางรอบโลกอีกครั้งหนึ่งกับเขาครับคุณนอร์ธ ชลัรธรผู้เจริญครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับที่ได้มาเจอคุณอาวิทยวัฒน์นะครับเพราะว่าคุณแม่นะครับติดตามมาตั้งแต่ผมยังเด็กๆเรียกได้ว่าลืมตาดูโลกมาเนี่ยเจอคุณคุณอาวิทยวัฒน์เลย
ที่ ขอบคุณ โอ้โห ไม่รู้จะชมว่าเขาเด็กหรือเขาแก่ดีอะเนี่ย
ใช่
<laughs> อยากจะยิ่งย
เป็นเกียรติมากครับผมครับ
อะไรครับอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยดูรายการอาเนี่ย
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าเองเหรอตอนเนี้ย
ใช่ครับ
อายุแค่ยี่สิบห้าแต่ว่าไปเที่ยวรอบโลกมาแล้ว เต็นท์ที่วางอยู่นี่ถามก่อนเต็นท์จริงเนาะ
ใช่ครับ ครับ เป็นจริงครับ
เต็นท์จริงที่
นอนได้เลย
อ่าที่นอต
ครับ
ใส่ไอ้แบกขึ้นหลังไปนะนะฮะเส้นทาง
ใช่ครับ
บนเสื้อของเขาก็คือเส้นทางที่เขาเดินทางนะฮะ
ครับ
หาตังเที่ยวรอบโลกนะครับและเนี่ยฮะนี่คือแผนที่ที่เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
เป้อันนี้คือเป้ที่แบกขึ้นหลังด้วย
ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นเป้ใหญ่ครับซึ่งใหญ่ประมาณเจ็ดสิบลิตร แล้วก็สามารถจุได้ประมาณสามสิบกิโลครับผมแล้วก็น็อตยังมีเป้เล็กอีกเป้หนึ่งก็จะสะพายด้านหน้าแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาครับผม
โอ้โหแพ็คที่เรียกว่า backpack ใช่ไหมฮะ back ก็คือหลังเนี่ยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อมี front pack ด้วย
ใช่ครับมี front pack ด้วย
โอ้มีหน้ามีหลังด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหเดินอ้วนเลย
ใช่ครับ
สามสิบกิโลแล้วข้างหน้าอีกข้างหน้าอีกกี่กิโล
สักประมาณหกเจ็ดกิโลครับ
เกือบสี่สิบกิโลตาย
ใช่ครับด้านหน้าเนี่ยจะเอาไว้ใส่ของที่จำเป็นเวลาเราหยิบล้วงอะไร
มันก็จำเป็นทั้งหมดเลยแหละไอ้ข้างหลังไม่ไม่จำเป็นหรือไงอ่ะข้างหลังมีอะไรเอาเอาใบเนี้ยมีอะไร
อ่าส่วนใหญ่ก็จะที่หนักก็จะเป็นโน้ตบุ๊กครับโน้ตบุ๊กหนักผมจะมีรองเท้าสามคู่ครับเป็นรองเท้าเดินทางโดยเฉพาะเลยวันนี้ไม่ได้ใส่มามีกล้องด้วยในนี้นะครับ
โอ้กล้องก็น่าแปะ
ใช่ครับมีน้ำอ่า ก็รวมๆกันทั้งหมดสามสิบกิโลหนักมากครับคุณอา
เสื้อผ้าเอาไปกี่ชุด
ก็เกือบเกือบสิบชุดนะครับผมเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยตั้งแต่ฤดูหนาวร้อนฝนผมเตรียมไว้หมดเลย
อ๋
ใช่ครับเพราะว่าการเดินทางครั้งนี้ผมคิดไว้ว่าน่าจะสักประมาณหนึ่งปีที่ผมจะเดินทาง
ตั้งใจ
ใช่ตั้งใจอย่างนั้นครับคุณอาใช่ครับ
ตั้งใจไว้หนึ่งปี เสื้อผ้าสิบชุดนะ <laughs> ทำงานอะไรเนี่ยนอตทำไมอายุยี่สิบกว่าเองเดินทางรอบโลกแล้วหาเงินได้เป็นแสนเนี่ย
ใช่ครับผม ครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นเด็กบ้านนอกผมเกิดในอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับแล้วก็ผมเนี่ยชอบดูรายการท่องเที่ยว ที่ไปเที่ยวประเทศต่างๆเราอยาก จะไปเจอโลกกว้างที่มันใหญ่กว่านั้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของความฝันครับและหลังจากที่ผมเรียนจบปุ๊บผมก็เริ่มทำงานเลยครับผมเนี่ยใช้เวลาเก็บตังค์ประมาณอ่าหนึ่งปีนะครับแล้วก็หนึ่งเดือนในการที่หาข้อมูลต่างๆ
อ่า อืม
ผมหาได้ทั้งหมดหนึ่งปีแสนสี่หมื่นบาท
เก็บได้หนึ่งแสนสี่หมื่น
ใช่ครับผม
อ่า
ใช่
สี่หมื่นซื้ออุปกรณ์
สี่หมื่นอุปกรณ์
อืม
การเดินทางเต็นท์ตรงเต็นท์เป้ครับกระเป๋ารองเท้าเสื้ออะไรเงี้ยครับเสื้อกันหนาว
เต็น อืม สามฤดู
ทุกอย่างใช่ครับสามฤดูสี่หมื่นบาท
อืม สี่หมื่นบาทอ่า
แล้วก็เป็นเอกสารด้วยครับพวกวีซ่าวีซ่าจีนวีซ่าเชงเก้นเข้ายุโรปก็ต้องเตรียมล่วงหน้าไปก่อนครับผม
แล้วก็บอกพ่อแม่ว่าจะไปเนี่ยทางบ้านเขาว่ายังไงเนี่ย
พ่อพูดมาคำเดียวเลยครับว่า ถ้าจะไป ไม่ต้องมาคุยกัน
โอ้ย
ครับส่วนแม่เนี่ย
พ่อพ่อห่วงแหละเออ
โอ้ห่วงกว่าแม่อีกครับ
เอาห่วงกับแม่อ่า
ห่วงกว่าแม่แม่เนี่ยสองจิตสองใจอยากจะให้ไปด้วยอยากให้ลูกทำความฝันของตัวเองอะไรเงี้ย
เออให้เป็นจริงขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าอีกหนึ่งความคิดก็คืออ่ามันไม่มีความปลอดภัยเลยมันแบบไปเจออะไรบ้างแม่เขาแบบเขากลัวมากพอสุดท้ายแล้วตอนที่เก็บเงินได้แสนสี่แล้วจะออกเดินทางเขาก็โทรมาว่าเออจะไปจริงเหรอเป็นระยะสุดท้ายแล้วที่เขาพยายามกล่อมเราให้เราล้มล้มเลิกความคิดนั้นแต่ผมก็บอกว่า
ใช่ โอ้
ผมก็จะดูแลตัวเองดีๆอะไรก็ ยังไงผมเก็บมาถึงขนาดนี้แล้วผมก็ต้องไปให้ได้
อืม โอ้
ใช่ผมก็ออกเดินทางเลยครับคุณอา
เราจะไล่เส้นทางนะครับเพราะว่าเอ่อนอร์ทเนี่ยเริ่มต้นจากประเทศไทยแน่นอนว่าแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ผ่านไปทางลาวใช่ไหมอ้าวไล่ประเทศเลย
ทางลาว ทางลาวครับคุณอา
กี่กี่ประเทศ
ยี่สิบประเทศครับ
ยี่สิบประเทศนะนับนับไปนะไทยปั๊บลาวลาวนะลาว
ครับผม ลาว จีน
จีน
มองโกเลียครับ
มองโกเลียนี่นะฮะ
รัสเซีย
แล้วคือรัสเซียโอ้โหขนาดรัสเซียนี่น่าอยู่กันยาวเลยเดินทางไกลเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นรถไฟทรานไซบีเรียครับนั่งประมาณห้าวันครับจากมองโกเลียไปถึงสุดตรงนู้นเมืองมอสโกครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โหข้ามประเทศรัสเซียตรงนั้น
หกพัน
เกือบกว่าครึ่งอ่ะไม่เกือบไม่เกือบครึ่งกว่าครึ่งอ่ะไปรัสเซียนะครับ
ใช่ครับ ครับแล้วก็ไปจอร์เจียครับด้านล่างครับ
จอร์เจียนี่ใช่ไหมจอร์เจียเล็กๆเนี่ยนะจอร์เจียอ่า
ครับผมประเทศจอร์เจีย แล้วก็ไปตุรกีครับ
ตุรกีนี่
ครับผม
อ่ะ
จากนั้นก็ไปกรีกครับ
กรีซนี่อ่า
ครับเข้ายุโรปแล้วครับก็บัลแกเรีย
อ่าเข้ายุโรป บัลแกเรีย
โรมาเนียครับ
โรมาเนีย
ฮังการี
ฮัง การีฮังการี
ครับประมาณตรงนั้นเลยครับ
อ่าแต่แถวเนี้ยฮังการีตัวมันเล็ก
ครับแล้วก็ออสเตรีย
ออสเตรียกับแถวเนี้ยฮะ
ครับเยอรมันครับ
เยอรมันนี่ขึ้นมานี่
ครับแล้วก็ลงมาอิตาลี
อิตาลีนี่อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าสสวิตเซอร์แลนด์ครับ
ซอลส์เบิร์กอ่าอ่าอ่าซอลส์เบิร์กนะฮะอ่าสวิตเซอร์แลนด์
ก็อยู่ประมาณนั้นเลยครับ ครับแล้วก็ไปฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศส
ไปสเปน
สเปน
แล้วจากนั้นผมก็นั่งเครื่องครับรอบเดียว
นี่แหละครับ
ใช่ครับ
ก็คือจากสเปนนี่แหละฮะนั่งเครื่องบินฮะ แล้วก็มาที่เซาท์แอฟริกา
ใช่ครับ ใช่ครับประเทศแอฟริกาใต้ครับ
อ่า ประเทศแอฟริกาใต้ในทวีปแอฟริกานะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็ไปประเทศ
ซิมบับเวครับ
ซิมบับเวซิมบับเวนี่อ่าซิมบับเวครับ
ใช่ครับตรงนั้นครับแล้วก็ข้ามไปแซมเบียครับ
และแซมเบีย
แล้วประเทศสุดท้ายก็คือแทนซาเนีย
และแทนซาเนียอ่าละครับทั้งหมดนั้นคือยี่สิบประเทศ
ครับ ยี่สิบประเทศ
กี่วันฮะ
ใช้ไปทั้งหมดเจ็ดเดือนครับคุณอา
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
อืมอ่าเป็นยังไงบ้างยี่สิบประเทศ <laughs> หนึ่งแสนบาทอยู่ได้เหรอ
<laughs>
มันยังไงอะไม่หาแล้วหาเงินยังไงอันนี้สงสัยก่อนมันต้องทำงานไปด้วยไหม
อ่าตรงนั้นมีครับแต่ว่าการทำงานในที่นี้ไม่เราไม่ได้ตังค์มาโดยตรงนะครับแต่จะเป็นการแลกที่พักแล้วก็อาหารฟรี
ไปเจออะไรที่คิดว่าโหดสุดมั้ง
โหดสุดสำหรับผมนะครับก็จะเป็นการโบกรถครับคุณอาก็คือโบกรถจาก
อืม
กรุงมอสโกประเทศรัสเซียครับ
ปรับโบกรถ
ครับโบกไปยังกรุงอิสตันบูลประเทศตุรกีครับ
จะไปตุรกี
ใช่ครับ
โอ้โหโบกระหว่างแถวไหนเพราะตรงนี้ก็นั่งเอ่อรถเอ่ออ่ะ
ระยะทาง ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้เลยครับผมเป็นกรุงมอสโกเป็นเมืองหลวงของประเทศรัสเซียครับ
อ๋อโบกโบกที่มอสโกประมาณนี้อ่าโบกจากตรงนี้จะข้ามไป
ใช่ครับ
ตุรกีนี่นี่นี่เราจะลงมาเนี่ยตุรกี
ใช่ครับ ก็เป็นสุดเลยครับตรงนี้เลยครับคุณอา
โอ้อาจจะจะมาสุดนี่
สุดเลยใช่ใช่ครับ
กี่กิโลโบกเนี่ย
สามพันกิโลครับ
สามพันกิโลโบกรถโอ้โหอ่ะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ครับ ก็ที่โหดมันก็จะอยู่ตรงที่ผมใช้เวลาโบกไปทั้งหมดทั้งสิ้นสิบชั่วโมง
สิบชั่วโมง
สิบชั่วโมงจากตอนเช้าอ่ะคุณอาจนแบบค่ำเลยมืดตึ๊ดตือ ผมก็ยังโบกอยู่ใช้ไฟตัวหนึ่งที่ติดอยู่บนหัวแล้วก็พยายามโบกให้ได้อะไรเงี้ยใช่ครับผม
อ้าว ในที่สุดก็ได้
ใช่ครับผม
อ่าเคยเจอเรื่องอะไรที่แบบแบบเหลือเชื่อไหม
อ๋อ
แบบ
เคยครับ
เออ
ก็คือ ก็ในการโบกรถนี่แหละครับคุณอาก็มันมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ผมโบกอยู่ที่ประเทศตุรกีอันนี้ขยับมาตุรกีแล้วครับ
ตุรกีตุรกีตุรกีอ่านี่
ครับตุรกีผ่านจอร์เจียมาแล้วก็มาตุรกี
ปั๊บตุรกีอยู่นี่อ่า
วันนั้นเป็นวันที่เหนื่อยที่สุดเลยครับคุณอาในการโบกรถอันเนื่องมาจากว่า ผมตื่นมาพบว่าอาหารทุกชิ้นที่ผมมีอยู่มันหมดอายุ
เฮ้ย
ใช่อันนั้นอันนั้นคือเรื่องแปลก
เธอ แล้วเราไม่รู้เหรอ
คือตอนนั้นอะ
อาหารอะไรอาหารอะไรอาหารกระป๋องเหรอ
เป็นแบบอาหารกระป๋องบ้างแล้วก็เป็นขนมปังด้วยแล้วสองก็คือผมออกมาจากเต็นท์ปุ๊บผมพบว่าเต็นท์ผมมันหักก็คือจะมีรอยหักอยู่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ตรงตรงโครงอะครับเพราะว่าผมไปนอนที่ชายหาดทะเลดำที่ประเทศตุรกีแล้วมันโด้นลมซัดปุ้งพัง
อ่า โอ
โบกรถอยู่ประมาณสองชั่วโมง สามชั่วโมงไม่มีใครรับสักพักหนึ่งครับมีรถตู้คันหนึ่งขับมาจอดตรงหน้าผมรถกระจกลงมาโอ้โหตอนนั้นแบบขนลุกมากเลยขนลุกสู้เลยโอ้บังถามว่าไปไหน
ไอ้ยา โอ้ย อัลเคดา
ผมว่า ใช่โอ้ผมก็เอาป้ายดูเขาบอกว่าส่งตรงนั้นไม่ได้แต่ส่งได้ยี่สิบกิโลห่างจากนี้ว่าโอเคผมขอออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะว่าชัยภูมิตรงที่ผมอยู่เนี่ยมันมันมันแย่มากตรงนั้นครับผมก็เลยขึ้นไปกับเขาหลังจากนั้นเขาก็สวดครับแล้วเขาบอกว่าให้ผมท่องบทสวดบทสวดหนึ่งท่อนหนึ่งครับผมก็จำไม่ค่อยได้นะอิลลาอิลลาเลาะอะไรสักอย่างนะครับ
อ่า
บอกว่าถ้าเกิดท่องบทนี้แล้วจะมีใครบางคนมาช่วยคุณ
ไอ้ยา
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาช่วยเดี๋ยวเขาจะวนรถรถกลับมาช่วยผมเอง
อ๋อเหรอ
อ่ะเขาบอกผมอย่างนี้เลยแล้วหลังจากนั้นพอเขาไปปุ๊บผมก็โบกต่อ มันเป็นวัน bad day มากร้อนมากผมปวดหัวมากตอนนั้นแบบโหสุดๆแล้วคือสุดๆแล้วจะยอมแพ้แล้วครับตอนนั้นคุณอาผมก็นึกคำของอาบังมาได้
อืม อืม
ผมก็เลยแบบโอเคงั้นท่องดีกว่าผมก็ท่องเลยท่องเสร็จปุ๊บตื้อตื้อตื้อไหลละเลาะปุ๊บสักพักครับคุณอา ห้านาทีถัดจากนั้น มีหนุ่มคนหนึ่งปีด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 รถมาจากด้านหลังผมผมเลยปุ๊บ
อืม
เฮ้ย มีคนเรียกผมจริงๆด้วยเขาโบกมาจากด้านหลังเขาบอกว่า
อืม คือคือเรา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 โบกอย่างนี้ก็คือรถผ่านวันนี้แล้วก็ไปทางนี้เราต้องการไปทางนี้
ใช่ครับ ใช่ครับอ่ะ ใช่ครับ
แต่มีรถบีบ
ด้านหลัง
ด้านหลังเรา
ด้านหลังเลย
ใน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 ทิศที่เราจะไป
ใช่ครับ
อ่า
ตอนนั้นขนลุกมากเฮ้ยผมเลยเข้าไปถามเขาว่าจะไปไหนเขาบอกว่าเนี่ยจะไปที่ยูเนี่ยถือป้ายพอดีเฮ้ยจริงเหรอโอเคผมรีบขึ้นอ่ะแล้วผมก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงย้อนกลับมารับผมแบบนั้นนะเพราะมันอยู่ด้านหลังผมก็สงสัยเหมือนที่คุณอาสงสัยผมเลยถามเขาว่าทำไมเขาทำอย่างนั้นเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจจะรับผมเลย
เขาผ่านไปแล้ว
เขาอ่ะรีบมากที่จะไปงานมั่นของพี่ชายเขาที่เมืองที่ผมถือป้ายแต่บังเอิญตอนที่แบบสวนผมไปอ่ะผมอยู่อย่างนี้เขาสวนมาอย่างนี้ เหมือนมีอะไรดนจิตดนใจฟึบมาในหัวเขาว่าต้องรับต้องรับต้องรับ
โอ้โห
โอ้โหแล้วหลังจากนั้นครับคุณอาเขาก็พาผมไปเลี้ยงข้าวมื้อมื้อเที่ยง
โอ้โห
ก็คือเป็นภัตตาคารใหญ่ๆเลยเขาพาผมไปเลี้ยงบอกว่าเนี่ยพ่อเขานะเป็นเชฟระดับระดับประเทศเลยแล้วก็แบบรู้จักร้านอาหารเยอะเขาพาผมไปกินอ่ะกินเสร็จไปถึงที่เมืองที่ผมต้องการเขาก็ชวนผมอีกครับคุณอาชวนไปงานมั่นของพี่ชายเขาผมก็แบบ why not why not
โอ้ยเนาะเออเรามาเที่ยวอยู่แล้วเออ
เออเรามาเที่ยวอยู่แล้วแล้วผมก็อยากจะรู้อยู่แล้วว่าพิธีกรรมเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมก็ไปด้วยโอเคผมก็ได้ไปเป็นสักขีพยานในงานแต่งเขา
อืม
ได้ไปถ่ายรูปกับเขาเลย
<laughs> ในในประเทศตุรกีนะเออ
ได้ไปถ่ายรูปกับเขาเลยใช่ครับผมหลังจากนั้นครับคุณอาพองานมั่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันก็อาจจะดึกแล้วประมาณทุ่มสองทุ่มเขาก็เลยชวนผมนอนที่บ้านเฮ้ยตอนนั้นผมยิ่งขนลุกใหญ่เลยเพราะว่าถ้าเท่าแต่เท่าที่ผมโบกรถมาไม่มีใครเคยชวนผมนอนที่บ้านเลย แต่รอบนี้เป็นรอบแรกที่แบบเขาชวน
ปลอดภัยแล้วนั่นนะจะบอกให้
ใช่ ใช่ครับคุณอาคือผมขนลุกมากไม่แน่มันก็อาจจะมีอะไรช่วยผมอยู่ได้ก็ได้ตอนนั้น
นอตเดี๋ยวจดให้อาหน่อยนะ บทสวดแน่นะ
ได้เลยครับ
เอาเท่าที่จำได้
ได้ได้เลยครับคุณอา
เออโอ้ยอ่านต้องอ่านต้องต้องสวดแล้วต้องสวด
ต้องใช้ใช่ไหมครับ
สนใจแน่นอนนะ
<laughs> ได้ครับผม
สุดยอดสุดยอด
ได้ครับผม
เออมีไหมที่ไปเจอแบบถูกปล้นถูกอะไรเนี่ย
เกือบครับมีครับตอนนั้นผมอยู่ที่ประเทศแอฟริกาใต้แล้วครับประเทศแอฟริกาใต้
ที่ประเทศแอฟริกาใต้เกิดอะไรขึ้นคราวนี้ครับปึ้ง
อ่าเมืองโจฮันเนสเบิร์กที่ผมไปอยู่นะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเมืองที่อันตรายอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ครับมันมีประวัติอาชญากรรมข่มขืนการค้ามนุษย์โหต่างๆยาเสพติดอยู่ในนั้นหมดเลย
อืม อืม
และวันนั้นเป็นวันที่ผมไปถึงที่โจฮันเนสเบิร์กเป็นวันแรกครับคุณอา ผมเนี่ยกับเพื่อนอีกสองคนเป็นชาวแอฟริกันต้องการจะไปแบบ
อืม
ไปร้านเหล้าอ่าแต่เราอยากจะเดินไปครับที่นั่นเนี่ย หลังจากพระอาทิตย์ตกจะไม่มีใครออกมาเดินเพ่นพ่านแล้ว เพราะว่าจะอันตรายมาก
อ๋อโอเค
คือเมืองมันมืดมากครับคุณอามีแค่แบบไฟแวบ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 ตามบางจุดแต่ประเด็นมันอยู่ที่ตอนที่ผมกำลังเดินอยู่เนี่ย มันมีแก๊งเป็นแก๊งเหมือนแบบเขาเล่นยากันครับคุณอา
โอ้
แล้วแบบเขาก็เห็นว่าผมเนี่ยเป็นเอเชียผิวขาวเอาแล้วต้องมีอะไรแน่เขาเลยแบบ พยายามเดินตามพวกเรา
อืม
พวกเราสามคนก็พยายามเดินเร็วๆครับเพราะว่ารู้แล้วว่าเขาตามมาเขาตามมาเป็นขบวนเลยนะ เยอะมาก แล้วผมก็ ตอนช่วงที่แบบเขากำลังใกล้ประชิดตัวครับโอ้โหตอนนั้นแหละครับคุณอาถ้าไม่วิ่งไม่น่าจะรอดแน่นอน
โอ้ย
คือวิ่งหนีเลยเหมือนในหนังเลยคุณอา
สามสิบกิโลด้วย
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบกมาครับตอนนั้นคือใช่ตอนนั้นผมแบบตั้งไว้ที่ที่พักเรียบร้อยแล้วใช่
ตอนนั้นไม่ได้แบกอ่าอ่า อ๋อโอเค
ก็วิ่งหนีกันเหมือนในหนังฮอลลีวูดนะครับคุณอาเอ
โอ้ มันวิ่งตามมากี่คน
อ โอ้เป็นสิบครับคุณอา
ว้าย
เยอะมากจนจนผมเนี่ยเดินอ่าวิ่งเข้าไปตรงจุดที่แบบจุดโซนนักท่องเที่ยวเขาก็เลยแบบสลายตัวไปก่อนดีนะครับที่แบบวิ่งทันใช่ตอนนั้นประมาณหนึ่งกิโลครับประมาณที่ที่ผมวิ่งอ่ะ
โอ้โห
วิ่งวิ่งวิ่งหนีจากโจรพวกเนี้ย
รู้รู้ไหมว่ามันมันมันจะไล่เราทำไมมันจะจับเราทำไมอะไร
คือไม่ทราบจริงๆครับว่าเขาจะไล่ทำไมแต่แค่เขาเห็นว่าเป็นคนเอเชีย
อืม
นั่นคือมีตังค์แน่นอน
อ่า
นั่นคือคนรวยแน่นอน
นักเดินทางเออผู้เดินทางอืมแล้วตะกี้นี่มีอยู่คำหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะเอ่อคนเอเชียผิวขาว
ใช่ ใช่นักเดินทางแน่นอน ครับ
แบบนี้ครับ แบบนี้ไปอยู่แอฟริกาขาววักเลยเอ่ออันนี้จริงอันนี้จริง
ขาวมากครับ <laughs> จริงครับจริงครับคุณอา
<laughs> จริง เอ่อ
ใช่
แล้วในที่สุดก็มาจบอยู่ที่แทนซาเนีย
ครับ
นี่คือประเทศสุดท้ายแทนซาเนียอันนี้เราว่าเล่าข้ามๆไปนะครับเพราะเยอะมากนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ฮะทำไมถึงมาจบอยู่ที่แทนซาเนีย
เพราะว่าตอนนั้นสถานการณ์เรื่องโควิดครับคุณอาเริ่มจะระบาดเข้าสู่ยุโรปแล้วก็แอฟริกาครับผมและที่ร้ายที่โหดกว่านั้นก็คือมันก็เริ่มจะเข้าไปประเทศบราซิลซึ่งเป็นประเทศ ปลายทางที่ผมจะต้องเดินทางไปต่อ
เอ้ยโชคดีไม่ได้ไปนั่นนะหรือว่าไม่อดไปเพราะว่าตอนนี้บราซิลหนักเลย
ใช่ครับแย่เลยครับ
เอ่อโควิดนะฮะโควิด
โควิดใช่ครับหนักเลยเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่อนุญาตให้ผมเดินทางไปบราซิล
หนัก ก็เลยต้องกลับประเทศ
ใช่ครับ
อื
แบบไม่สมัครใจเลยครับคุณอา
อ่ายังยังอะไรนะเจ็ดเดือนเหรอเนี่ย
<laughs> เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนเอ่อไปยี่สิบประเทศแล้วก็แทนซาเนียเป็นประเทศสุดท้ายก็ต้องบินกลับประเทศไทย
ในไทม์ไลน์ครับผม ใช่ครับผมคุณอา
ทันทีด้วยความน่าเสียดายอืมจะไปอีกเมื่อไหร่นะเดี๋ยวเราต้องนะเอ่อ
มากครับ อาจจะหลังโควิดครับคุณอา
อ่าหลังโควิดเอ่อ
ก็มีแผนว่าจะไปต่อ ครับ
โคโควิดเผลอแล้วเจอกัน
อ่าได้ครับผมเจอกันแน่นอนครับ
เอ อประมาณนั้นนะฮะให้ให้มันให้มันจบซะก่อนนะครับโควิด
ใช่ครับคุณอา
โอ้โห
ครับ
สุดยอดได้อะไรบ้างจากการเดินทางในคราวนี้
ได้อะไรบ้างผมขอหลักๆสักสามอย่างนะครับคุณอา
สั้นๆอ่ะ
อ่ะอย่างแรกเลยผมได้พิสูจน์ให้ใครหลายๆคนเห็นแล้วครับว่าจริงๆการเดินทางมันเป็นของทุกคนนะมันไม่ใช่แค่เฉพาะคนรวยเท่านั้นที่สามารถเดินทางได้
อืม
ขอแค่อย่างเดียวก็คือว่าคุณรู้จักการบริหารจัดการเงิน ครับผมอันนี้สำคัญเลย
อืม
ส่วนสองนะครับก็
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดเดียวแสนหนึ่งเนี่ยพอพอครบจากแทนซาเนียปั๊บกลับมาเหลือเท่าไหร่
ครับ ก็ตอนนั้นเหลือประมาณสองหมื่น
ยังเหลืออีกสองหมื่นเหรอ
ใช่ครับใช่ครับยังเหลืออยู่
เฮ้ย ทำยังไงอ่ะ เออ
<laughs> ใช้ประหยัดมากครับคุณอา
แสดงว่าเก่งมาก
ครับครับครับ
ก็ไปโบกไปแล้วก็ไปทำงาน่หาที่ขอขอที่อยู่ฟรีกินฟรีอะไรไปประมาณนั้น
ใช ใช่ครับผมใช่ครับมันจะมีวิธีการ save เงินอยู่เยอะมากครับถ้าเกิดเราไปศึกษาจริงๆมันมีเทคนิคที่เราสามารถบริหารเงินเราได้
อ่าแต่กี้ข้อหนึ่งละที่ได้มาข้อสอง
ครับ สองนะครับก็คือผมได้เห็นความแตกต่างแต่ละประเทศครับ
สั้นๆได้เห็นเอ่อชีวิตที่แท้จริง
ใช่ที่แท้จริง
เอ่อข้อสาม
สามก็คือได้ทำตามความฝันของตัวเองสำเร็จครับถึงแม้ว่าการทำความฝันของผมแค่อ่าผมจะเก็บได้
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับก็คือเอเชียยุโรปแล้วก็แอฟริกาเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือในอเมริกาแล้วก็ในออสเตรเลียแต่ผมรู้สึก ภูมิใจแล้วครับแค่นี้ผมก็รู้สึกว่าผมสามารถฝ่าฟันคำดูถูกเหยียดหยามต่างๆมาได้
อาว่ายังมีข้อหนึ่งข้อที่สี่
ครับ
เอ่อได้ความดีใจจากคุณพ่อของนอต <laughs> กลับมาที่พ่อคงดีใจมากก็แบบ
มากครับ
ใช่ไหม
ไปบอกบ้านนู้นบ้านนั้นบ้านนี้โอ
เอ้ยมัน้ไม่ตาย
ลูกชายกลับมาแล้วมันไม่ตาย
มันไม่ตาย
ใช่ครับ โอ้กอดใหญ่เลยโอ้
<laughs> นี่นะครับคือชีวิตของความฝันของผู้ชายคนหนึ่งอายุแค่ยี่สิบกว่าเอง
ใช่ครับ ครับ
และในที่สุดก็สามารถทำความฝันนั้นให้เป็นความจริงได้ความฝันของทุกคนเป็นความฝันที่มีชีวิต มันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มาเตือนจำเราอยู่เรื่อยๆนะฮะว่าทำให้ฉันสามารถเป็นความจริงขึ้นมาเถอะฉันมีชีวิตเพราะฉะนั้นทำความฝันของท่านให้เป็นความจริงได้แบบคุณนอร์ธ ชลัรธรผู้เจริญคร
ขอบัคุณครับ
บขอบคุณครับสุดยอด
อ่ะโอเค
โอ้
อ่า เป็นไงครับอ๋อหนัก
โอ้ เดินได้ยังไงอะ
ครับจริงๆถ้าเกิดเอาเต็นท์ไปก็จะหนักกว่านี้เยอะมาก
เต้นนี่กี่กิโล
สามกิโลก็คือบวกไปสัก
เต้นนี่
ใช่
ยังมี front อีก
ใช่ครับมีฟอนต์อีก
เออพอ front แล้วมัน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  balance พอดีเลย
มันเทียบ balance อ่าใช่ครับ สงสารนะ
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย อ่ะ
หนูน้ำหนักแค่สามแปดเอง
สามแปด
น้ำหนักสามตัน
สามแปดกับสามสิบโอ้โห
นี่ หันด้านหันด้านข้างให้ดูโอ้โห
โอ้โห โอ้โหใหญ่มาก
โอ้โห
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ